เวโอโมอิเต อาลุโก นามิกาลาโอฮิโย นาโนฮ
<laughs> คือว่าหน้าหี
ิโน โนโนโนนาฮิ
<laughs> เอ้าคือว่าจั่งซั้น
นากิงากาลา โนฮิโป
<laughs>
จิโนโยลู
โอ้ข่อยมักหม้องฮิปโปนี่แหละ
เอา
อายุโน
มันแปลว่าหยังฮิปโป
แปลว่าสวัสด
เอาหมอแคนมาจะไปเป่าแคนใส่
ี
สวัสดีโอ้ยข้อยละคิดไปแนวอื่น
ทำไมจะไปเป่า จะไปเป่าแคนใส่ลำญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่น
อืมเอา
ดูเอา
เออ
เอา
เอาเป่าแคนใส่ลำญี่ปุ่นเด้อบาดนี้มาเอา
คนดีมากครับ เพชร
จังซี่ได้บ่
ดูโม
ได้ตั้งค่าบ่
ยับเข้ามาอีก
เออ
บ่ได้ตั้งอ่ะเนาะ
เออ
ไปเลย
เอออุ้ย ได้ฟังฮอดลำกลอน ลำกลอนทำนองญี่ปุ่นก็ได้ฟังบัดนี้ <laughs> ฝากไปถึงคนบ้านเจ้าของที่อยู่ญี่ปุ่นแหน่
ฝากถึงพี่น้องสกลที่อยู่ญี่ปุ่นเด้อ อูเวโอมู อิเต อาลุโก นามินาฮินากิลานาฮิยาฮิโนฮินากิลากาลา นากินาฮิ
เอ้ยนี่ละหม้องข้อยมัก
อิโต ฮิโป จิโน โยลู ซิยาวาเซวา โนฮิโน อูเอนี ซิยามิงาวาโอฮิโน อูเอนี ฮิปโป ฮิปโปอิริกาโต
ฮิปยัง
โอริกาโต
ไม่ยังก็ฮิ
ฮิปโป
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 ฮิป
ฮิปโปอาริกาโต
โปอะไรกันโต
แปลแปลว่าหยัง
แปลว่าสวัสดี
สวัสดีขอบคุณ
ขอบคุณสวัสดี
อัน
ขอบคุณสวัสดี
ฮิปโป
ฮิปโปนี่
นั่นเขาว่า
ฮิปโปฮิปโป
ภาษาญี่ปุ่นเก่งนะเขาบอก
เออ
อืม อืม